คราวนี้เรื่องต่อไปเนี่ยที่จะเรียนเนี่ย นะเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับข้อมูลเชิงคุณภาพกันมา อันนี้นะคะเรียนเกี่ยวกับข้อมูลเชิงคุณภาพกันมา เสร็จแล้วเราเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตารางนะ แล้วตารางเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2แบบก็คือตารางจำแนกทางเดียวแล้วก็2ทาง คราวนี้จากที่ครูเนี่ยได้เกริ่นเอาไว้ก็คือบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปแบบตารางอย่างเดียวแต่ว่ามันยังมีแบบอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นก็คือเรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของแผนภาพนะก็คือการนำเสนอ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยในลักษณะของแผนภาพคราวนี้แผนภาพเนี่ยมันจะเป็นข้อความใหญ่ๆนะเหมือนกลุ่มก้อนใหญ่ๆแต่ว่าในคำว่าแผนภาพเนี่ยมันก็จะมีการแตกแขนงออกไปอ่ะมีใครพอจะเดาได้ไหมลูกว่าไอ้แผนภาพเนี่ยที่มันจะแตกแขนงออกไปเนี่ยมันจะมีชื่อว่าอะไรบ้าง อ่ะ ถ้าสมมติว่าครูเริ่มให้เป็นแผนภูมิแท่ง หนูคิดว่าต่อไปเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรบ้างลูกที่มันจะขึ้นต้นด้วยแผน ที่มันจะมองเห็นเป็นลักษณะ
แผนภูมิวงกลมได้ปะคะ
ได้ถูกต้อง แผนภูมิวงกลม อีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง
แผนภูมิรูปภาพปะคะ
โอเคถูกต้องค่ะแผนภูมิรูปภาพนั่นเอง จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3แผนก็คือ3แผนภาพ ก็คือโดยรวมเนี่ยพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้3แผนภูมิแผนภูมิแท่งแผนภูมิวงกลมแผนภูมิรูปภาพเนี่ยถ้าพูดบริบทโดยรวมมันคือแผนภาพนั่นเองนะแต่ว่ามันแค่แตกแขนงออกไปนะ คราวนี้ ในชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะเรียนแบบง่ายๆ คล้ายๆกับลักษณะแบบเราย้อนวัยกัน เราย้อนวัยกันนั่นก็คือเราจะเรียนในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพก่อนนั่นเอง พอพูดถึงแผนภูมิรูปภาพเนี่ยสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันคือรูปภาพมันจะแสดงรูปภาพให้เราเห็นเลยอันนี้ ก็เลยบอกว่ามันจะเป็นการย้อนวัยนิดนึงก็คือบางทีเนี่ยหนูอาจจะพบ เห็นมาตั้งแต่ ประถมแล้ว อันนี้มันก็เลย ต้องย้อนวัยกันนิดนึง คราวนี้ในแผนภูมิรูปภาพเนี่ยในบทนิยามของเขาเนี่ยก็ตรงตัวเลย ก็คือเขาบอกว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยเขาเนี่ยจะใช้รูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความถี่ของแต่ละข้อมูล นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะสร้างแผนภูมิรูปภาพได้เนี่ยเราจะต้องทำการกำหนดก่อนกำหนดรูปภาพหรือว่ากำหนดลักษณะ ขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะแทนความถี่นั้นๆนะ คราวนี้ มาดูใน ส่วนของ <coughs> การสร้างแผนภูมิรูปภาพ การสร้างแผนภูมิรูปภาพเนี่ยตัวอย่างเนี่ยครูจะดึงตัวอย่างจาก ชั่วโมงก่อนหน้านี้ หนูจะเจอไอ้ตัวอย่างเนี้ยไปตลอดเลยไปตลอดจนกว่าจะจบในบทนี้เลย คราวนี้ในเรื่องนี้ครูก็จะดึงเป็น เรื่องของการสำรวจหมู่เลือดการสำรวจหมู่เลือดเข้ามา คราวนี้เนี่ยไอจาก เมื่อวันจันทร์ที่เราเรียนกันไปเนี่ยวันจันทร์หรือว่าสัปดาห์ที่แล้วที่มันเป็นการนำเสนอในรูปแบบตารางเนี่ยเราก็แค่ทำการสร้างตารางมาแล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะแล้วก็เขียน นะอันนี้คือหมู่เลือดอันนี้คือความถี่ นะเราก็จะเขียนแบบนี้ ลงมาเรื่อยๆคราวนี้พอเป็นลักษณะของแผนภาพนะพอแผนภาพเนี่ย สิ่งแรกเนี่ยที่เราจะต้องกำหนดนะก่อนที่เราจะสร้างออกมาได้เนี่ยคือเราจะต้องกำหนดสัญลักษณ์ก่อนนะว่าเราเนี่ยจะ กำหนดสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรนะสมมุติว่าในเรื่องนี้เขาพูดถึงการสำรวจหมู่เลือดนะเขาพูดถึงการสำรวจหมู่เลือดของชาวบ้านนะ มันจะเห็นว่าครูเนี่ยได้ทำการ สร้างก็คือสร้างตัวแทนมาไว้นะก็คือนั่นก็คือรูปเป็นรูปคนที่อยู่ด้านล่างอันนี้ นะคราวนี้พอเราสร้างหรือว่ากำหนดแล้วหนูอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นหนูอาจจะไม่เอารูปคนอาจจะเป็นรูปอย่างอื่นก็ได้อันนี้แต่ละความคิดของพวกหนูเลยนะ คราวนี้พอเรากำหนดมาแล้วว่ารูปเนี่ย เราจะใช้หนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนความถี่คราวนี้เราจะต้องกำหนดเราจะต้องกำหนดเอาไว้ด้วยว่าเอ้ยไอ้รูปเนี้ยมันแทนอะไรนะอย่างข้อเนี้ยครูเนี่ยใช้หนึ่งรูป แทนจำนวนชาวบ้าน2คน นะแทนจำนวนชาวบ้านเนี่ย2คน ดังนั้นถ้าสมมติว่าครูต้องการชาวบ้านแค่1คนน่ะครูจะต้อง สร้างรูปขึ้นมายังไงอะลูก นะเพราะตอนเนี้ยครูบอกว่าครูมี1รูปนะแต่ครูเนี่ยแทนเป็นชาวบ้าน2คนถ้าเกิดครูเนี่ยต้องการชาวบ้านแค่คนเดียวอะ หนูคิดว่าครูจะวาดยังไงดี นะครูจะวาดยังไงดี สมมติ A มีแค่คนเดียวเนี่ยครูจะวาดยังไงดีอะให้มันแทนว่า A เนี่ยมันมีแค่คนเดียว ครูจะแทนยังไงดี เราจะทำยังไงดี
วาดครึ่งตัวค่ะ
ถูกต้องอันนี้จริงๆนะก็คือวาดแค่ครึ่งตัว นะเพราะว่าไอ้หนึ่งคนเต็มๆอ่ะหนึ่งรูปเต็มๆเนี่ย มันคือ2คนแต่ถ้าเราแบ่งครึ่งปุ๊บแสดงว่าครึ่งเนี่ยมันเป็นการลักษณะแทนชาวบ้านแค่คนเดียว ดังนั้นเราทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้แต่ว่าปกติแล้วในการ สร้างรูปเนี่ยแล้วบ่งบอกถึงจำนวนว่าแทนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยปกติแล้วเขาจะใช้เป็นแบบจำนวนเต็มๆจำนวนเต็มอย่างเช่น2 4 10 50 100แบบเนี้ยเพราะว่าเวลาเราสร้างเนี่ยแล้วเราแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะง่าย มันจะง่าย หรือว่าหนูบอกว่าอันเนี้ยมันมีน้อยหนูอาจจะบอกว่าแทน1คนเนี่ย ไอ้หนึ่งรูปเนี่ยแทนชาวบ้าน1คนเลยก็ได้ อันนี้จะแล้วแต่ว่าเราจะใช้1รูปแทนจำนวนเนี่ยกี่จำนวนนั่นเอง คราวนี้ ใน ข้อนี้ในข้อนี้เนี่ย A เนี่ยพอจะจำได้ไหมลูกว่า A เนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดอ่ะมีความถี่เท่าไหร่ หรือว่ามีความถี่กี่คน นะหรือว่าถ้าจำไม่ได้นับข้างบนเลย นะนับข้างบนได้เลยมีข้างบนมาให้
ห้าหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง5 B อะลูก
แปด
B มี8 AB
สี่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือ O จะมี
13
13ถูกต้อง คราวนี้จากเมื่อกี้นะที่ครูเนี่ยได้ทำการสร้างรูปกำหนดรูปขึ้นมาแล้วนะแล้วเราเนี่ยจะทำการนำเสนอแผนภาพ นะคราวนี้ ถามว่าหนูไม่สร้างเป็นตารางได้ไหม ได้นะหนูไม่สร้างเป็นตารางก็ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยครูสร้างให้มาให้เห็นในการแบ่งแยกได้ชัดเจนนะ คราวนี้ A เนี่ยเราบอกว่ามี5คนแสดงว่าในฝั่งความถี่เนี่ยเราจะต้องวาดรูปเนี่ย กี่รูป เราจะต้องวาดรูปอะไรลงไปบ้าง เราต้องวาดแบบไหนบ้าง A มี5คน เราจะต้องวาดรูปเนี่ยให้มันแบบบ่งบอกว่า ไอ้รูปเนี้ย A อ่ะมันมี5คนนะมีความถี่คือ5นะ
คนครึ่ง
อะไรนะ อะไรครึ่งนะ
สองคนครึ่งค่ะ
โอเค ถูกต้องก็คือ2คน แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนั่นเองเพราะว่า1คนมันคือแทนจำนวนชาวบ้าน2คน1รูปเต็มๆเนี่ย เราก็จะได้มาว่ามันคือ2คนครึ่งก็คือ2รูปเต็มๆกับอีกครึ่งรูป ต่อไป B อะลูก B อันนี้ไม่มีปัญหาเลย
สี่คนค่ะ
B เราก็วาดเต็มๆเลย4คน ต่อไป C อะลูก
สองค่ะ
2คน แล้ว O สุดท้ายจะมีด้วยกันทั้งหมด
หกคนครึ่งค่ะ
โอเค
ครึ่ง
6คนครึ่งนั่นเอง จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าหนูอยากสร้างเป็นชาวบ้าน1รูปอะต่อ3คนหรือ4คนได้ไหม ได้ แต่ว่ามันจะไปลำบากตอนที่หนูเนี่ยแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เพราะว่ามันไม่ได้ลงตัว นะมันไม่ได้แบบมี6มี9ดังนั้นหนูจะต้องมาทำการแบ่งครึ่ง ดังนั้นอย่างข้อนี้หนูจะเห็นว่าพอเรา เป็น2คนอย่างเงี้ยแล้วเราแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะ กลายเป็น ชาวบ้านเนี่ย1คนพอดีนะมันจะแบ่งครึ่งได้ง่าย หรือถ้าหนูเนี่ยอยากที่ จะ ไม่แบ่งครึ่งแล้วมันดูแบบแปลกๆอ่ะตลกตลกตามากเลย หนูอาจจะวาดเป็นคนเดียวก็ได้ อ่ะดังนั้น ไอ O เนี่ย13คนใช่ไหมมันก็จะยาวไปเลย หนูก็จะต้องวาดทั้งหมด13อ่ะอันนี้จะอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้1รูปเนี่ยแทนเท่าไหร่ หนูอาจจะใช้1รูปแทน5ก็ได้แบบเนี้ยแล้วแต่ คราวนี้อีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างก่อนที่ครูจะปล่อยให้พวกหนูเนี่ยได้ทำการ ทำใบงานกัน นะ จะเป็นตัวอย่างนี้นะตัวอย่างนี้เนี่ย เขาพูดถึงจำนวนแรงงานไทย ที่จะได้เข้าการรับคัดเลือกไปทำงานใน5ประเทศใน5ประเทศนี้ก็จะมีไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สวีเดน แล้วก็อาหรับ นะ คราวนี้เนี่ย ข้างล่าง มาถึงปุ๊บเราจะต้องโฟกัสที่ข้างล่างก่อนว่า1คนใน1รูปเนี่ยเขาแทนจำนวนเนี่ยเท่าไหร่นะจากข้อนี้เนี่ย1คนเต็มๆเนี่ยเขาใช้ การแทน ของจำนวนแรงงานไทยเนี่ย เท่ากับ 1,000 คน แสดงว่า1รูปเต็มๆเนี่ยจะต้องเท่ากับ 1,000 คนนั่นเองนะดังนั้นไต้หวันเนี่ยมีทั้งหมด กี่คนลูกที่เป็นแรงงานไทยนะมีแรงงานไทยทั้งหมดกี่คนนะในไต้หวัน ลองนับดูสิ มีทั้งหมดเท่าไหร่ กี่คนเอ่ย
30,000เปล่าคะ
ถูกต้องมี 30,000 คน เพราะว่ามันมีคนยืนเนี่ย ตัวเนี้ย ทั้งหมด 30
30
แล้วก็ไปคูณกับ 1,000 แล้วก็จะได้มาว่าเอ้ยไต้หวันเนี่ยนะ มันมี อยู่ทั้งหมดเนี่ย 30,000 คนนั่นเอง อ่ะ คราวนี้ต่อไปญี่ปุ่นมีกี่คนลูก
7 คนครึ่งครับ
7 คนครึ่งแสดงว่าจะต้องมี กี่คนอะประมาณกี่คน
7,500
โอเค 7,500อ่ะต่อไปเกาหลีอะลูกเกาหลีใต้
6,500ครับ
6,500
6,500ถูกต้อง แล้วก็ สวีเดน
5,500ครับ
5,500
5,500และสุดท้าย
3,500ครับ
3,500ถูกต้อง อ่ะคราวนี้ครูจะให้พวกหนูเนี่ยจำว่าไต้หวันเนี่ยมีกี่คน ญี่ปุ่นมีกี่คน เกาหลีใต้มีกี่คน อ่ะให้เวลาจำ5 วิ อ่ะโอเค จำได้ไหมจำได้ยัง คราวนี้ที่ให้จำเนี่ยเพราะว่าเราจะใช้ในการตอบคำถามอีกหน้าหนึ่ง ใช้ไปนำไปใช้ในการตอบคำถาม คราวนี้ในการตอบคำถามเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด2คำถาม ซึ่งจะเป็น2คำถามคำถามแรกเนี่ยจะง่ายมาก คำถามแรกเนี่ยเขาถามว่า จากข้อนี้ เขามีฐานนิยมเนี่ยจากข้อมูลชุดนี้ฐานนิยมเนี่ยคืออะไรก็คือประเทศอะไรนะแสดงว่าข้อนี้ฐานนิยมเนี่ยคือประเทศอะไรลูก นะฐานนิยม
ไต้หวัน
ถูกต้องฐานนิยมคือไต้หวันนั่นเอง คราวนี้ถ้าสมมติว่าเขาเกิดแบบถามเหตุผลมาด้วยอะว่าทำไมเราถึงบอกว่าฐานนิยมของข้อนี้คือไต้หวัน เราจะบอกว่าอะไร เพราะอะไรอ่ะ
มากที่สุด
เพราะ ถูกต้องเพราะว่าจำนวนแรงงาน นะเราก็ล้อจากโจทย์เลย นะ ที่ได้รับ คัดเลือก ทำงานที่ไต้หวันเนี่ย มีจำนวนมากที่สุดนั่นเอง คราวนี้พอมาในข้อที่2นะข้อที่2เนี่ยเขาถามว่า จากจำนวนแรงงานในที่ทำในไต้หวันเนี่ยคิดเป็นกี่เท่าของจำนวนแรงงานไทย ที่ เข้าไปทำในอาหรับ นะปกติแล้วเนี่ยเราเจอเป็นคิดร้อยละ จากชั่วโมงที่ผ่านๆมาเนี่ยแต่พอมาข้อเนี้ยถ้าเกิดเขาถามเป็นกี่เท่าอ่ะ ได้ประมาณเท่าไหร่ ลองก่อน มีใครแบบ เท่านี้หรือเปล่า ดูซิว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันคิดเป็นกี่เท่าเนี่ย จะต้องทำยังไง แล้วมันจะได้เท่าไหร่อ่ะปกติเราเจอแต่ร้อยละไม่เคยเจอเป็นเท่าเลย เราดูซิ มีไหม เงียบยังเงียบแสดงว่านึกไม่ออก แสดงว่ายังนึกไม่ออกแต่ว่าไม่เป็นไร
มันน่าจะคูณแหละแต่ไม่รู้ว่าคูณ
มีไหม
อยู่ไงครูพวกหนูแบบว่าคิดอยู่แป๊บนึง
ยังไง
<laughs> ได้แต่ว่า อันเนี้ยจะแบบ ง่ายมากอ่ะใบมันไม่มีคูณ มีใครตอบมา8 เท่า เกือบแล้วเกือบ หนูคิดยังไงอ่ะได้8 เท่าอ่ะ เกือบแล้ว ถูกต้องค่ะ มีเพื่อนตอบมาแล้วนั่นก็คืออรรถวิทย์นั่นเอง ก็คือเพื่อนได้มาประมาณ8 เท่า
แปดครึ่งหนูแปดครึ่งเลย
น่าใช่ประมาณ8กว่าๆนะ ก็คือนำมาหาร ง่ายๆก็คือว่าเราเนี่ยดูก่อนเขาพูด ถึงอะไรเขาพูดอะไรนำหน้า นะข้อนี้เขาพูดถึงไต้หวันก่อนดังนั้น เราก็ จับจุดที่ไต้หวันก่อนนะเรารู้อยู่แล้วว่าไต้หวันเนี่ยมันมีคนที่ทำงานเนี่ยอยู่ 30,000
รู้แล้วค่ะ
พอนี้ปุ๊บอ๋อเลยใช่ไหม ก็คือเรารู้แล้วว่าไต้หวันเนี่ยมันทำงานอยู่ 30,000 คน เขาถามว่าแล้วไอ้ไต้หวันเนี่ยไอ้ 30,000 คนเนี่ยมันคิดเป็นกี่เท่า ของจำนวนที่เขาเนี่ยไปทำงานที่อาหรับนะคราวนี้เราก็มาโฟกัสตัวที่2ที่เขาเนี่ยต้องการเทียบนะเขาต้องการเทียบไต้หวันนะกับอาหรับดังนั้นเราก็ไปโฟกัสที่ประเทศอาหรับอีกนะอาหรับมีอยู่เท่าไหร่นะลูก
3,500 คน
3,500 นะดังนั้นเขาต้องการการคิดว่ามันคือเท่า เป็นกี่เท่าดังนั้นเราก็นำสิ่งที่เขาพูดก่อนเนี่ยเป็นตัวตั้ง นั่นก็คือเราจะต้องนำไต้หวันเนี่ยเป็นตัวตั้งนั่นเอง ก็คือ 30,000 เป็นตัวตั้ง หารด้วยสิ่งที่เขาต้องการไปเทียบนั่นก็คืออาหรับดังนั้นเราก็จับจำนวนของคนเนี่ยที่ได้รับการคัดเลือกในประเทศอาหรับมาหาร ก็จะหารด้วย 3,500 นั่นเองมันจะได้อยู่ที่ประมาณ8 จุดเท่าไหร่ลูก 8.5 กว่าๆไหม ประมาณ57ป่ะ
57ค่ะ
ประมาณ57นะเราก็แค่นำมาหารนะแล้วเราก็บอกได้เลยว่าเนี่ย ไอ้ไต้หวันเนี่ย มันคิดเป็น 8.57 เท่านะคราวนี้มันจะต้องมีเชื่อมต่อท้ายนะก็คือเราก็บอกเลยเขาต้องการเทียบไต้หวันกับอาหรับใช่ไหมว่าคิดเป็นกี่เท่าเราก็บอกว่า ไต้หวันเนี่ย คิดเป็น 8.7 เท่า 8.7 เท่า ของอะไรล่ะก็คือของจำนวน แรงงานไทย ในประเทศอาหรับนั่นเอง ประมาณนี้นะเราจะต้องต่อท้ายด้วยนะแต่ถ้าเกิดข้อนี้เขาพูดเขาเสริมขึ้นมาว่าคิดเป็น นะร้อยละ นะเท่าไหร่ นะถ้าสมมตินะเขาถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ของ จำนวนแรงงานไทยที่ทำงานในประเทศอาหรับเราก็ใช้ตัวนี้เลยแต่เพียงแค่ทำอะไรต่อไปอีกลูกต้องทำอะไรเพิ่มเข้าไป
คูณร้อย
เราก็แค่คูณ100เพิ่มเข้าไปให้นั่นเอง ถ้าเกิดแบบเขา ถามเป็นร้อยละแต่ถ้าเกิดเขาถามถึงกี่เท่าเนี่ยอย่างข้อนี้ เราก็แค่ทำการนำตัวแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยตั้งแล้วก็นำอีกตัวที่เขาต้องการเปรียบเทียบเนี่ยมาหานั่นเอง ประมาณนี้ อันนี้มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหมลูก โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรสงสัยครูก็จะให้พวกหนูแยกย้าย ทำงาน ทำใบงาน ใบงานนี้ครูจะส่งไว้ให้ทั้งสองทางเลย ก็คือในไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์ กับในGoogle Classroom มีอยู่สองทาง อันนี้ก็9 โมงพอดี ผ่านไปครึ่งชั่วโมงลง โหยเกินมาตั้ง2 เท่า โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลูก วันนี้ก็มาเรียนครบนะทุกคนเลยโอเคก็ให้ทุกคนแยกย้ายไปทำใบงานได้ลูก